กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ และเจริญพรไปยังสาธุชนทุกๆท่าน อาตมาภาพพระชัยวัฒน์นาถปัญโย หรือพระชัยวัฒน์อิทธิรักษ์ วันนี้อาตมาภาพได้มายืนอยู่บริเวณที่จะก่อสร้างหอทางสูงประปาโครงเหล็กของทางที่พักสงฆ์อนุรักษ์ป่าช้าโพธิ์ศิลา ตอนนี้นายช่างก็ได้เข้ามาทำงานวันแรกนะครับ แต่อาตมาภาพก็ยังไม่มีค่าแรงนายช่าง และยังไม่มีปูนที่จะทำการเทนะครับ ผู้ใดจะร่วมทำบุญในการสร้างหอทางสูงประปาโครงเหล็ก ก็ร่วมทำบุญผ่านธนาคารออมสินหมายเลขบัญชี 020302191851 หรือธนาคารกรุงเทพหมายเลขบัญชี 6360538596 ร่วมทำบุญผ่านบัญชีอาตมาภาพโดยตรง ชื่อบัญชีพระชัยวัฒน์อินทิรักษ์ ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ สาธุ ถึงนาทีไหม ปิดนะ